สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะมารีวิว จะรีวิวหรือเปล่าไม่ใช่ พอดีผมนะครับได้ iPhone 13 Pro Max มานะครับวันนี้นะครับเดี๋ยว เราจะทำการถ่ายวิดีโอนะครับถ่ายคลิปนะครับโดยจะใช้กล้อง iPhone 13 Pro Max นะครับโดยไม่ใช้ไมค์ไม่ใช่อะไรเลยนะครับใช้แค่โทรศัพท์เครื่องเดียวนะครับเราก็จะเดินถ่ายไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ โอเคและตอนนี้นะครับเราอยู่ที่วีรันดารีสอร์ทนะครับหัวหินชะอำนะครับ เรามาพักที่นี่เลยนะครับทุกคน นี่ทุกคนเราได้มาแล้วนะครับ Welcome drink ที่ยูเองนี่ไม่ใช่อะไรนะใส่ sound effect ไม่เป็นเราก็เลยต้องทำเสียงเอง
ชวน
ชวนด้วย เป็นไงครับ เป็นไง อร่อยใช่ไหม
อร่อยจนพูดไม่ออก
อร่อยพูดไม่ออก
อร่อยจริงอร่อยจริง
เป็นไง
อร่อยอร่อย สดชื่นสดชื่น เอออร่อยจริง
<laughs> อันนี้นะครับโหมดที่เราใช้นะครับจะเป็นโหมดCinematic ของ iPhone นะครับ นี่เป็นไง เป็นไงเห็นไหมข้างหลังอ่ะข้างหลังไอ้เสื้อดำนะมันจะเบลอเห็นไหมทุกคน เห็นไหม นะครับมันก็จะชัดข้างหน้านะครับเราสามารถเลือกได้นะเราจะโฟกัสตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมจะลองเลือกโฟกัสคนข้างหลังบ้างนะครับ โน่นเห็นไหมทุกคนเราสามารถเอานิ้วจิ้มตรงนั้นได้เลยนะครับ ทีนี้ผมจะมาจิ้มนะครับที่มุกดานะครับ ซึ่งตรงนี้ ได้เลย ตอนนี้นะครับเราได้ห้องแล้วนะครับทุกคน นี่นะทุกคนเราได้ที่ห้อง06นะครับ นี่นะครับตรงนี้มีบ่อปลาคาร์ฟด้วย ไม่ใช่เอาไม่ใช่ นี่เป็นห้องของเรานะครับ ขอบคุณครับ นี่นะทุกคนเมื่อกี้ที่เขาอธิบายไปก็น่าจะหมดแล้ว
ใช่
เราไม่ต้องรีวิวห้องใดๆทั้งสิ้นแล้วนะครับทุกคน
อยากอยู่ด้วย
อันนี้เป็นกล้องหน้านะชัดปะแต่เมื่อกี้ถ่ายดูมันดูชัดนะแต่ขอเปิดแมสหน่อย
ก็ได้อยู่เนาะ
ยังไงครับห้องโอเคไหม เดี๋ยวเราไปดูเมื่อกี้เราไปดูในส่วนของที่เป็นชั้นล่างไปแล้วใช่ไหมแต่ว่าเรายังไม่ขึ้นไปดูข้างบนนะครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไป
ใช่
นี่นะครับ
หนักตัวเอง
เป็นโซนเขาเรียกว่าชั้นลอยใช่ไหม ชั้นลอยนะครับตรงนี้ก็ต่อมันเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ คลิปนี้ไม่ได้คาดหวังเสียงนะแต่ว่าภาพเพิ่มจากที่ดูจากหลังผ่านเนี่ยมัน โอเคอยู่นะแต่เสียงผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าไม่ได้ใช้ไมค์เลยครับอันนี้จะใช้เป็นไมค์ของ iPhone 13 Pro Max นะครับ
ของใครคะของใคร
<laughs> ของผมเอง <laughs> ซึ่งไอคนข้างล่างไม่มีครับไอคนข้างล่างมันจองแล้วแต่มันไม่ได้นะครับทุกคน นี่
เหมือนเราซนนะพวกเราอะเพราะว่ามันมืด
อ๋อตรงนี้นะตรงนี้ก็จะมีอ๋อตรงนี้มีห้องน้ำด้วยเหรอ อ๋อตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับก็อยู่ตรงชั้นลอยเลยสามารถเดินต่อมาได้เลย นี่ทุกคนเห็นไหม ไม่เห็นไม่มีอะไร
อันนี้สำคัญเลยของการที่พักมาที่นี่คือนี่นะครับ
<laughs> อะไรครับ
โต๊ะทำงาน
ไม่มีไม่ได้เลยนะโต๊ะทำงานเนี่ย
คือแบบหายใจเข้าออกมีแต่งาน
มา
อยากทำงานตลอดเวลา
ทำงานบริษัทไหนเนี่ย
โอเค
นี่โอ้โหไม่เปิดประตูให้ด้วยนะครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สระว่ายน้ำนะครับหน้าห้องของเรานะครับแต่ว่าพื้น ผมไม่ค่อยชอบพื้นแบบนี้นะมันเป็นไม้แล้วมันเหมือนประมาณมันพร้อมจะมีเสี้ยนตำเท้าตลอดเวลา นี่ทุกคนด้านหน้าจะมีโซฟาเป็นแบบนี้นะครับแบบใหญ่น่าจะนอนได้ประมาณ4คน นะครับ แต่ผมว่านะมันไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่เลยทุกคน อาจจะเป็นเพราะว่ามันอยู่ข้างนอกด้วยไหม นี่ครับสระว่ายน้ำของเราเขามีระดับลึกบอกปะ
ไม่มีครับ
ไม่มี
ก็ถ้าลึกก็ <laughs>
น่าจะประมาณสัก2 เมตรได้
ไม่ถึง
ความลึก
1.2 เมตร
หรอ ไม่รู้นะทุกคนอยากรู้ไหมครับ
<laughs>
<laughs> อยากรู้ไหม
อย่า
คุณผู้ชมอยากดู
ไม่อยาก
อะไรอันนี้ต้นอุ้ยด่างหายาก
ต้นด่าง ด่างนะ
ด่าง
ด่าง
หายากมากมันไหม้ไม่ใช่เหรอเนี่ย
ด่างหรือ ด่างหรือเน่า
<laughs> ผมว่านะโดยรวมแล้วค่าที่พักในราคา 14,000เนาะมันหนึ่งคิดว่าไง นะมันก็ ตุ๊ด
ถ้าเทียบด้วยราคา
อืม
เออมันก็ คือถามว่าต้องเสียเงินมา
อืม
อันนี้ไม่ต้องลงคลิปละ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเดี๋ยว
มันก็ ตามที่เห็นนะครับทุกคนก็ผิด
เพราะว่าห้องนี้จริงๆแล้วคือราคาไม่เท่ากันไงที่บอก
อะไรนะ
คือหมายถึงมันเป็นพูลวิลล่าสองห้องนอนจริงแต่ว่าถ้า rate แบบพักสองคนก็อีกราคานึงสี่คนก็อีกราคานึง
อ๋อ
ใช่
ถ้าสองคน14,000
16,000
16,000ถ้าสี่คน
22,000
22,000
ใช่
หรอ
ใช่ฉันเพิ่งทราบเมื่อกี้ค่ะ
หรอ หล่อนี่คืออะไรหล่อ
หรอ
ตามนั้นแหละค่ะ
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงเหรอวะ
ซึ่งงงอ่ะนึกว่าแบบเอ้ยอ๋อมีเซ็ตบุฟเฟ่อาหารทะเลหรือเปล่าคะอะไรอย่างเงี้ย
แต่อันนั้นไม่ใช่สาระสำคัญเราแค่จะมารีวิวกล้อง iPhone 13 Pro Max นะครับทุกคน
ซึ่งใครไม่มีค่ะ
ซึ่งไอคนนี้ไม่มีครับคนนี้เมื่อวานเขาไปจองมาแล้วแต่ว่าไม่ได้นะครับทุกคน
ผมมี iPhone
อ๋อ iPhone อะไรครับ
7ครับ
เออ
iPhone อะไรคะ
7
เอ้ยไม่ใช่ iPhone อะไรคะ
อ๋อ
เหมือนเราอูรี
อันนี้อะไรจะอวดเหมือนกัน
อันจะว่าเหมือนกันไง
อวดอะไรอวดอะไร
iPhone 13 Pro Max ค่ะ
โอ้ขี้คุยชิบหาย
เราจะได้สิทธิพิเศษหนึ่งบอก
อะไรครับได้สิทธิเราจะได้สิทธิพิเศษอุ้ยจริงๆเหรอ
ส่วนลด
เราได้สิทธิพิเศษอะไรครับ
ค่าอาหารและเครื่องดื่ม 15%
15% เฮ้ย
ใช่แต่ต้องไปกินที่ห้องอาหาร
เฮ้ยดูพี่ดูท่าผมตกใจ เฮ้ย
ลดเท่าไหร่นะ
15%
เฮ้ย
แต่ว่าสั่งมาที่ห้องไม่ได้นะต้องไปกินที่ห้องอาหาร
อ๋อต้องไปกินที่ห้องอาหารนะครับถ้าเกิดสั่งมา
ใช่
ไม่ได้ลดแหละ
แต่ก็คือมันเป็นนี่ไงห้องอาหารริมทะเลไง
อ๋อห้องอาหารริมทะเล
ใช่เลย
เดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บของสักครู่นะครับเดี๋ยวเราไปถ่ายให้ดูข้างนอกว่าหาดส่วนตัวเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเรานะครับจะไปถ่ายรูปกันด้วย
อันนี้ร้อนนะไม่ใช่ท่า
iPhone 13 นะครับเครื่องนี้นะครับนางแบบเราอยู่นู่น
เสียงมันจะได้ป่ะพี่ลมมันปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับมา
อันนี้เราเป็นการเทสไงว่าเสียงมันได้หรือเปล่า
อ่า โอเค
เรียว
เร็วๆเลยนะครับ เราจะใช้เลนส์ปกติเลยถ่ายนะครับ ไปค่ะ1 2 3โพส1 2 3นะครับ
โอ้ยร้อนอ่ะ
1 2 3แนวตั้งกันบ้าง1 2 3ไป โอเค จะใช้เลนส์วายบ้าง
เอาเมื่อกี้ไม่ใช่วายเหรอ
เลนส์วาย ไปครับ1 2 3 1 2 3 1 2 3โอเคครับ
นะครับรูปใช้ได้ไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวลองไปดูนะครับทุกคน นี่นางแบบเรานะครับ ตอนนี้มาเป็นคนเป็นช่างภาพแล้ว
คือกำลังจะบอกว่าไม่ต้องมีฝีมือในการถ่ายรูปค่ะ ก็ถ่ายออกมาสวยได้เพราะกล้องดีค่ะ
เฮ้ยเธอถ่ายด้วยโทรศัพท์อะไรอ่ะ
อันนี้เขาให้สปอนเซอร์มา
<laughs> อันนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์นะทุกคนซื้อเอง
ไปเรื่อยๆไปกดรัว ไป
แชะ
ไปเรื่อยๆเลยค่ะ
คือที่เราถ่ายดูเนี่ยแค่จะบอกว่าผู้หญิงก็ถ่ายได้มันก็ไม่ได้ยากอะไร
เพราะว่ามันคืออะไรคะ
มันคือ iPhone 13 Pro Max
สปอนเซอร์ชัด
สำหรับทริปนี้นะครับทุกคนก็ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเรานะครับก็คือจะเป็นแบรนด์ โจลี่แบรนด์นะครับจะหาซื้อได้ตาม Shopee นะครับ Lazada Instagram Facebook ทุกอย่าง Lazada ยังไม่มีใช่ไหมยังนะครับ Lazada เป็นแพลตฟอร์มต่อไปนะครับที่แบรนด์นี้จะเป็น เข้าไปอยู่ขายในนั้นใช่ไหมตอนนี้ก็ซื้อผ่าน Shopee ไปก่อนนะทุกคน
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นก่อนดีกว่านะครับเสียงเป็นยังไงไม่รู้นะเพราะว่ารอบเนี้ยไม่ได้ใช้ไมค์เลยจะใช้โทรศัพท์ล้วนๆนะครับ
โทรศัพท์อะไรครับ
ไม่ต้องพูด <laughs> เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยนะครับเราเดินไปที่ทรายเลยเดินไปนู่นเลยแล้วเราทดสอบการสั่นของมันนะครับคือตอนนี้เสียงลมของทะเลมันก็ ไม่ได้แรงมากเนาะแต่ก็ยังมีนะครับผมไม่แน่ใจว่าเสียงมันจะพึบพับพึบพับหรือเปล่านะ เดินมาได้เลยครับ
ค่ะ
เราไม่ได้ใช้กันสั่นนะครับไม่ได้ใช้กันสั่นใดๆทั้งสิ้นนะครับเราจะใช้แค่เป็นลักษณะของ ไม้เซลฟี่นะครับเดินถือเอาเลย นะครับ
อันนี้ทดสอบการสั่นแล้วทดสอบการตกไหมคะ
ทดสอบการตกด้วยก็ดีครับ หรือเราจะไปลองแบบว่าเอาไปถ่ายแบบบนในนี่ไหม เขาเรียกอะไรบนเจ็ตสกี
อ๋อ
สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้เราจะอยู่ที่ตลาด
อะไรวะ
แทมมารีนมาร์เก็ตนะครับที่หัวหินนะครับเรามา test กล้องนะครับในเขาเรียกว่ากล้อง iPhone 13 Pro Max นะครับในโหมดกลางคืนนะครับ
อันนี้คืออะไร
มีคนอยากออกกล้องนะทุกคน ครับ
อันนั้นคือมาจากช่องไหนคะ
อันนี้ ช่องอะไรครับ
โบลิ่งสวิตติงอิง
ยังไม่มีช่องครับ
ไม่ต้องไปฟังมันนะครับทุกคน
โอ้ไม่ใช่
เดี๋ยวเราลองเดินถ่ายไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จับไมค์เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะเสียงดังนะเพราะเราไม่ได้ใช้ไมค์แบบแยกเลยนะครับเราใช้ไมค์ของตัวกล้องมาเลยเท่านั้น นะครับตอนนี้มีเบียร์สดกินเบียร์ได้ไหม
เออ
แล้วตอนนี้นะครับเราได้อยู่ที่ตลาดชิเคด้านะครับ ที่หัวหิน
ใช่เหรอใช่ที่ตรงนี้ใช่ที่เคด้า
ไม่ใช่อันนี้ทำมาร้านอะไรวะ
เอาใหม่
อ่ะมั่วผิด
สักอย่างหนึ่งอะทำมาอะไรสัก
เราอยู่ที่ตลาดแล้วกัน
ตลาดอะไรก็ไม่รู้อะ
เดี๋ยวใส่ชื่อไว้เลย เดี๋ยวหา
เป็นตุ๊กตุ๊ก
อันนี้ตลาดอะไร
ให้เดี๋ยวหา
ไม่รู้
อันนี้เราอยู่ตลาดแห่งหนึ่งย่านหัวหินนะครับ อันนี้เรามาทดสอบกล้องหน้าของ
ที่หัวหิน
iPhone 13 Pro Max นะครับ แล้วก็เป็นไมค์
เอาไม่ได้
built-in นะครับ เป็นไมค์ built-in เลยนะครับ เราไม่ได้ใส่ไมค์เข้าไปเลย
แทมมารีน
ทามารีนทามารีน
แทมมารีน
อ๋อ
ทามารีนมาเก็ต
ตลา ดแทมมารีนมาร์เก็ตนะครับทุกคน เรามาลองให้ดูครับ ตอนนี้มันก็ถือว่าไม่มืดเพราะว่าไฟที่มันค่อนข้างสว่างเหมือนกัน
โอ้ย คนดูเป็นพันเลยเหรอ
เป็นพันเลย
อ๋อไม่ใช่มันเวลานี่หว่า
อ๋อ
วินาที
นี่นะทุกคน อันนี้ที่เราถ่ายคือกล้องหน้านะ ยังไง ได้อยู่ปะ จะเป็นกล้องหน้านะครับทุกคน ระวังน้ำหน่อย ไม่ได้ใช้กันสั่นใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นกล้องหน้านะ เดี๋ยวเราไปลองดูกล้องหลังกันบ้างดีกว่านะครับทุกคน ตอนนี้นะครับก็จะเป็นกล้องหลังนะครับ ยังไงครับ
ร้านรถไฟร้าน
ใช้เป็นเลนส์วายนะทุกคน
แต่ว่าเมื่อกี้เคยทำ
โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็ย้ายมาที่ตลาดชิเคด้าตรงนู้นนะครับ นะ เมื่อกี้เราอยู่ที่ตลาดแทมมารีนนะครับ เราเดินมาใกล้ๆนะครับ ตรงนี้มันจะมืดกว่าเมื่อกี้นิดนึง แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะ เราเดินเข้าไปดูกันดีกว่าครับ
มันช่วยอ่ะชัดกว่าเมื่อกี้
อะ
ชัดกว่าเมื่อกี้
ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างมืดเลยนะทุกคน ตรงนี้ก็มีอันนี้ให้เล่นให้ดูด้วยนะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์นะครับ คนที่มาท่องเที่ยวที่นี่นะครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับบังเอิญเจอกัน
เคย บังเอิญเจอกันเคยมาที่นี่กี่ครั้งแล้วครับ
มา ครั้งแรกครับ
รู้สึกประทับใจอะไรกับที่นี่ครับ
ที่นี่นะครับมันจะ
ไม่ถามไป
ผมว่า
ทำไมให้โอกาสพูดน้อยจังเลยอ่ะ
เวลาน้อยเวลาน้อย
เวลาน้อยเหรอ
เวลามีค่า
ใช่อันนี้มาจากช่องอะไรคะ ปัก
โบลิ่งสมินติง
โอเคค่ะ ช่วยกันทำมาหากิน
ตรงนี้นะครับก็จะมีลานสเก็ตนะครับ ให้เล่นตรงนี้นะครับ แต่ว่าไม่มีสเก็ตแล้วนะ มีแต่เด็กเล่นนะครับ
มีเด็กไว้
นี่ครับทุกคน ตอนนี้ผมต้องมาถ่ายเองแล้วนะ ตากล้องผมน่าจะไปช้อปปิ้งแล้วนะครับ ทุกคน <laughs> ตากล้องไม่ถ่ายแล้วเหรอ ตากล้องซื้อของแล้วเหรอ
โดชัยเหย
อ๋อ ดูเฉยๆ จัดไปดิ จัดไปเลย
รอคนมาซื้อให้ นี่ดีกว่าซื้อนี่ฝากแม่ดีกว่า อะไรคะอ๋อนี่เทียนหอม
ตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่ร้านเทียนหอมแห่งตลาด ชิเคด้าหัวหินนะครับ เป็นร้าน Candlelight
รวค่ะรว
นะครับ ทุกคน นี่ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับ ไม่ใช่ อันนี้คือก้านหอม ซื้อ 2แถม1นะครับ ส่วนถ้าเป็นเทียน ราคาเท่าไหร่นะ ร้อยถ้าเป็นเทียน150 บาทครับ มีหลายกลิ่นหลายรสสามารถกินได้
เฮ้ย
อ๋อครับกินกันได้
เอาร้านเร็วกัน
ตอนนี้นะครับ ทุกคน เราอยู่ร้านเทียนหอม
ยัง
<laughs>
รอเลย
ลองต้องลองเลียด้วยหนึ่ง ลองดู
ไม่เป็นไร
อร่อย เป็นไง
ตอนนี้หอมกว่า
อันนี้คือไปจุดไว้ในบ้านนี้เหรอ
บ้านใหม่
อ๋อ
แต่ยังไม่ได้ไปอยู่นะเราซื้อก่อน
เรียบร้อยนะครับทุกคนสำหรับทริปวันนี้นะครับทริปหัวหินของเรานะครับ โดยใช้กล้อง iPhone 13 Pro Max นะครับ ไม่ได้ใช้ไมค์ไม่ได้ใช้เลนส์ไม่ได้ใช้อะไรครับคือเป็นกล้องมือถือเพียวๆนะครับ เมื่อกี้นะครับ เราเพิ่งกลับมาจากตลาดชิเคด้าเนาะเราก็ได้ตัวนี้มาตัวหนึ่งมันน่ารักดินี่นะครับ ทุกคนเป็นแบบว่าเป็นลวด นี่เลยนะ เห็นไหมมันจะเป็นลวดแบบงาน handmade เนาะไปนั่งรอทำมาก็ได้ตัวนี้มาครับน่ารักดีในราคา590 บาทนะครับ ถ้าซื้อ2ตัว 1,000 บาทนะครับ เป็นไงบ้างครับทุกคน มันเท่ดีมันเท่ดีนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะทุกคน ขอบคุณครับ